สวัสดีครับ Master Certified Used Car นะครับ วันนี้ก็มีรถสวยๆเข้าใหม่มาแนะนำนะครับ เป็น Toyota Fortuner นะครับ คันนี้เป็น 2.8V นะครับ TRD Sportivo นะครับ คันนี้ผลิต 18.19 นะครับ ก็คันนี้นะครับ สภาพสวยนะครับ ภายในดูใหม่สะอาดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะพาดูสภาพรอบคันกันก่อนเลยนะครับผม ก็คันนี้นะครับ ก็เพิ่งเข้ามาจอดใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ ดูกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ก็ด้านหน้านะครับ โคมไฟนะครับ เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ โคมไฟใสนะครับ สวยเลยนะครับ ก็กระจังหน้านะครับ ไล่ตั้งแต่ด้านข้างไปเลยนะครับ ก็เป็นโครเมียมนะครับ ก็ดูเงางามสวยงามนะครับ ดูสภาพใหม่นะครับ ไฟตัดหมอกมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ ด้านข้างนะครับ ก็เป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กนะครับ ติดโลโก้ TRD มาเลยนะครับ ของเดิมจากโรงงานมาเลยนะครับผม กระจกข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ สภาพสีตัวรถนะครับ ก็ดูเงางามนะครับ อย่างที่เห็นกันเลยนะครับ คันนี้ยังไม่ติดฟิล์มมาให้นะครับ คิ้วกันสาดติดมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้มือจับประตูโครเมียมนะครับ ทั้ง4บานเลยนี่นะครับ ผมให้ดูตัวสีนะฮะ สภาพสวยนะครับคันนี้ ด้านหลังนะครับ โลโก้ติดมาครบๆนะครับ โครเมียมคาดระหว่างกลางนะครับ ดูเงางามสวยงามนะครับ อย่างที่เห็นกันเลยนะฮะ แล้วคันนี้สภาพสวยนะครับ ตัวรถสวยนะครับคันนี้ นี่ครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ ตัวสีรอบคันนะครับ สวยงามนะฮะ ก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ลูกค้าถามหากันมาเยอะนะครับ ตอนนี้มีเข้ามาแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดที่หากันอยู่นะครับ รีบตัดสินใจได้เลยนะฮะ ด้านในนะครับ เปิดมาสภาพใหม่นะฮะ ด้านข้างนะครับ ก็เป็นหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับ เป็น two-tone นะฮะ ปุ่ม push start นะครับ มีมาให้นะครับผม ด้านล่างนะครับ ก็ ฝาท้ายนะครับ เป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ผมคันนี้พวงมาลัยหนังนะครับ เป็นแบบ multifunction นะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นหนังสลับกับ Kevlar นะฮะ ก็ไม่มีลอกไม่มีขาดนะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับ ก็อยู่ที่ 170,000นะครับ กิโลนะฮะ ก็เลขไมล์นะครับ เยอะไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าสภาพตัวรถเนี่ยสวยนะครับ สวยมากเลยนะครับ คันนี้เนียบเลยนะครับ ฝาครอบเกียร์นะครับ ก็เป็นคาร์บอน Kevlar นะครับ ไม่มีลอกนะครับ ตัวเบาะนะครับ ก็เป็นหนังสีแดงสลับกับสีดำนะครับ เป็น two-tone นะครับ ตัวเบาะสภาพใหม่ไม่มีล้มไม่มีขาดนะครับ ก็ตัวเบาะยังแข็งๆกันอยู่ไม่มีทรุดตัวนะครับ เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะครับคันนี้ ด้านหลังนะครับ ก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับ ก็เป็นเบาะสีดำสลับกับสีแดงเหมือนกันนะฮะ ตัวเบาะเนี่ยสภาพใหม่อยู่เลยนะครับใช้งานอีกยาวๆนะครับด้านบนนะครับก็มีแอร์มาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ดูเบาะด้านหลังนะครับว่าสภาพใหม่กริบเลยนะครับ ก็สรุปโดยรวมนะครับรถคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่170,000นะครับ ถ้าเทียบกับตัวรถเนี่ยรถสวยมากนะครับคันนี้ก็ราคานะครับอยู่ที่ 1,100,000 บาทนะครับลูกค้าจะไฟแนนซ์นะครับก็เครดิตดีจะไฟแนนซ์ได้เต็มไปเลยนะครับมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับผม ก็ลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0659844133 นะครับรับซื้อขายรถยนต์นะครับแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกยี่ห้อเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับToyota Fortuner คันนี้นะครับ 2.8 TRD นะครับเป็นตัวขับ2นะฮะ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสามารถโทรติดต่อเข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับผมขอบคุณครับ